เฮ้ยโยสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งวันนี้อยู่กับ Minecraft
พี่ซิมอน
อยู่กับฟอสนะครับวันนี้นัดมันหนีไปนอนนะฮะโอเคตอนนี้ทุกคนเริ่มทยอยกันกลับมาแล้วครับผม
ใช่
โอเคตอนนี้เฟิร์สก็รู้แล้วเรื่องแบบพงแบบหายรู้ทั้งหมดแหละรู้แต่แรกแล้วแหละนะฮะก็วันนี้ครับเราจะ อยากบอกเลยว่าเราต้องไปหาตัวใหม่มาปั้นน่าจะดีกว่านะครับเพราะรู้สึกว่าธงท่าเนี่ยมันหายหมดเลย นะครับ
ใช่
ท่าที่แบบ
skill ผม
ใช่ เนี่ยท่ามัน
skill ผมกากมาก
<laughs> ท่าหายหมดเลยโอ้โห ผมนี่เซ็งเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับมันต้องเป็นมีการเริ่มต้นใหม่นะครับ โอเค มา จริงๆเราจะบินไป ไหนก็ลำบากนะครับบอกเลยเพราะทุกที่มันไม่เหมือนเดิม นะครับ เฮ้ยนี่มันไคริวนี่หว่า ใช่ป่ะเนี่ย อ๋อไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า
แมกมา
อ๋อ เจอใครริวตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรอ
โอ้ เจอนี่กรี๊ดเลยไม่เคยจับได้เลย เฟิร์สก็บินเปิด map เล่นไปก่อนก็ได้เผื่อจะเจอที่เรียกตำนานก็ได้
เฮ้ยได้จัดให้พี่
พี่อยากจะบินหาเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกว่าเราเปิด map ใหม่อะ map ใหม่ก็น่าจะแบบน่าจะบินเจอง่ายๆมั้งพี่หาด้วยดีกว่า ไปครับผมไปหาที่เรียกตำนานดีกว่า
ไอ
เผื่อจะเจอไงคือแบบเราเปิด map ใหม่แล้วไงนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ให้เป็นประโยชน์หน่อย นะครับ ถ้าโน้ว่าพี่โรแหลกลงรอยคลิปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสังเกตดีครับผมสังเกตถ้าแหลกไม่แหลกสังเกตที่เสียงพวกเราพูด แค่นั้นเองนะครับ
เพราะว่าไอเราเปิด map ไงมันก็เลยจะเกมกระตุก
ใช่ก็คือ ใช่นอกว่าพี่โบ๊ทเราบอกว่าอะไรวะไม่ต้องซีเรียสพี่นะครับพวกเราเข้าใจ เฮ้ยโหแบบ
น้องเป็นมาก่อน
ไม่คือแบบทำมาหลายคลิปแล้วไงมันพังหมดทุกซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย นะแต่เราก็ไม่ทิ้งไปไหนเนาะ นะครับ
ใช่ใช่ใช่เราก็ยังอยู่
ไปครับผมช่วงนี้เฟิร์สติดเน็ตแล้วใช่ไหม
ใช่เน็ตแรงกว่าเดิมครับผมเดี๋ยวมี live stream แน่นอน
แน่นอนไปติดตามเฟิร์สได้นะครับ โอเคหุ้ยพี่เจอ map น้ำว่ะ บินไปไหนก็เจอแต่ห้าม
เจอกันหน้า
คือแบบเจอที่เรียกฟินเซอร์ไฟเยอร์สักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ย นะเปิด
เอออยากได้ที่เรียก fire มากเลยเนี่ย
ที่เปิด map ใหม่มาเลย อุตส่าห์แบบ ไป remap มา
คือออฟที่เก็บมานี่หายไปในพริบตา
ใช่300ตัว <laughs> พี่ก็หาย2ก้อนเลย โอเคแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่
อะไรที่แค้นมากที่สุดก็คือออฟนี่แหละนั่งเก็บตั้งนานกว่าจะได้
แล้ว ใช่ อ๋อเป็นอะไรที่มันเสกไม่ได้ไง
ใช่
มันต้องนั่งเก็บไง นะก็จะแหลกทั้งคู่เฟิร์สผมนี่แหลกหมดแน่นอนไม่ต้องกลัวเพราะเราเปิดแบบทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ต่อให้ผมไม่เปิดก็แหลก พี่โบ๊ทเปิดอยู่
<laughs> ไปครับตอนนี้อยู่ตรงน่าจะไปอยู่ตรงโซนน้ำแข็งแล้ว นะฮะ
ผมอยู่โซนทะเลสาบไปเนี่ย บินข้ามทะเลสาบข้ามน้ำข้ามทะเล
เจอเต่าครับผม เจอเต่าฮะ ไปฮะลงจับเต่ากันเลยอย่างแรก โอเค
พี่จับเต่าตัวผมนี่โล่งเลยไม่มีอะไรมาเลย
เต่า จับเต่ายังมือแหลกนะไปเลยฮะควิกบอล ไปเลย อุลตร้าบอลควิกบอลควิกบอลการปาเล่นปายังไงนะ
ฮะ
ต้องปา3ลูกป่ะปาอุลตร้าบอล3ลูกป่ะแล้วค่อยใช้ควิกบอลป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรากลับกับผมปาควิกบอลเป็นลูกแรกแล้วใช้อุลตร้าบอล3ลูกได้ครับ
อุ้ยหนาว
นี่สุดใหม่นี่สุดใหม่ จะได้เลยโอ้ได้เลยควิกบอลลูกแรก
เยี่ยม ถือว่าดวงดีมาก
ไปฮะควิกบอลลูกแรกแล้วก็นี่ฮะอุลตร้าบอล ไปครับบินต่อครับ น่าเจอไม่ยากนะครับเปิดแมปใหม่อย่างนี้นะครับ โอ้
ไม่ยากเลย
พี่แบบอยากเปลี่ยนเสียงไอ้ฟรีเซอร์มากๆเอาตรงๆ
แต่คือจะบอกว่าครั้งที่แล้วนี่ถ้าเกิด แบบไม่หายนะเรียกฟิเซอร์อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วอะ
ใช่เราเจอ3ที่รู้สึก พี่เจอโซลาอาร์คว่ะ
เจอ เยสโซลา
ใช่อยู่ตรงนี้เห็นอยู่ใช่แถวนี้แหละแต่เราไม่จับหรอก เนี่ยเราไม่เล่นโซลาอาร์คครับ
ผมเล่นนะจับให้หน่อยดิ
พี่เลยมาละ
แลกกับใครเร็วได้เลยพี่
พี่เลยมาละ
ผมยอมแลกกับใครเร็วผมเลย
นัดมันเพาะพันธุ์อยู่ไม่ใช่เหรอนี่พี่เจอโซลาอาร์คสองอ๋อไม่ใช่โอเค นัดมีโซลาอาร์คเยอะเลยรู้สึก
เอ้ยงั้นเดี๋ยวไป ขโมยของพี่นัทก็ได้ไม่เป็นไร
ใช่นัดมีโซลาอาร์คเยอะจำได้
ขโมยโปเกมอนได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหตรงนี้แหลกแหลกมาก แหลกแบบ โอ้โหสุดติ่งครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้นี่ผมกำลังเล่นอาชีพธนูนะครับผม
ทำไมอ่ะ
ยิงมันเลย แล็ก
แลกนั่นมันแลก
อะไร
คนละแหลก พี่ติดบอลลิงแบบถ้าเฟิร์นเล่นแบบนี้แบบไปตีนะตัวเป็นลิงตัวนะตัวอะไรอ่ะ
โปลิงโปลิงโปลิง
น่าจะเข้าใจง่ายกว่าเยอะเลย แหมยิ่งธนู
<laughs> กำลังใช้ Going Bad
ยิ่งเข้าใจยากเลยนะครับบางคนก็ไม่เคยเล่นโอ้โหแบบ โอ้โหแบบ
<laughs> ผมนี่หนึ่งกันลงพื้นเลย ถ้าบินต่อไปนี่คงจะไม่ไหวแล้ว
พี่ไม่อยากจะเปิด
<laughs> น้องๆบอกไปดูแล้ว
พี่ไม่อยากจะเปิดแล้วเนี่ยรู้สึกแบบบุญแหลกมาก เพิ่งรู้ว่าการเปิดแมปใหม่มันทรมานแบบ สุดๆ
จังหวะแบบบินไปบินมาเจอวัว
โอ้
ถึงกับลงมาฆ่าวัวเล่นก่อนเลย
โอเค
หาอาหารกิน
อูแหลกมากครับทำใจฮะทุกคนนะครับ ทำใจก่อน นะครับ
อะไรมันก็เป็นไปได้ฮะสิ่งที่เราไม่คาดคิดมันก็เป็นไปได้
โอ้ โอ้ ธรรมดาแหละเราไม่เคยเปิดแมปกันเลยไงเฮ้ยเจอตัวนี้ว่า ไอ ฟูจิโซ
ตัวอะไรพี่ อ๋อนี่ผมเจอร่างแรกมาเนี่ย
พี่เจอร่างสาม บีโนซอย
เฮ้ยผมเจอเลวี เฮ้ยร่วง ดีไม่ตาย
ได้เลยลูกเดียว
ร่วงอย่างที่สูงแต่ไม่ตายรอดไป
หูจับเอาง่ายครับผมจับปลาโปเกมอนไปปั๊บโปเกมอนยังไม่วาร์ปเข้ามาให้เราเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
เหมือนอยู่ข้างนอกก็ได้หมดเลย
ผมยังไม่ขนาดนั้นเลยนะ
เอ้ย
ผมยังปกตินะ
นี่เฟิร์สเปิดอยู่ปะ
เปิดอยู่
โอ้โหสมควรแล้วที่มันแหลกอะ
เฮ้ยตอนนี้ผมหยุดแล้วหยุดไล่ฆ่าโปเกมอนอยู่
โอเคเดี๋ยวนี้พี่ขอเปิดอีกสักนิดนึงแล้วพี่จะพอละ น่าจะ
<laughs> เสร็จ achievement
ไม่เปิดแล้วนะครับ
ต้องมานั่งทำ achievement ใหม่หมดเลย เศร้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่รู้สึกว่าที่เรียกโปเกมอนตรงๆนะที่ว่าที่เรียกโปเกมอนน้ำแข็งเนี่ยหาง่ายสุดแล้ว
อืม
ว่าปะ
ใช่
ที่อื่นน่าจะหายาก
พี่โบ๊ทเราจะมาหาที่ไอ้นี่ให้ได้พี่
ที่
EXP Share แล้วเราก็จะมาปั๊ม EXP Share กัน
พี่มีอยู่แล้วไง
มีเหรอ
เออ
EXP Share มันปั๊มได้อะ
ปั๊มไง
ก็จับใส่ให้โปเกมอนใช่ป่ะแล้วก็ดึงออกมามันก็จะกลายมาเป็น2อัน
ใช่เหรอไหนลองดิ
ลองดูพี่
ใครบอกมาเนี้ย
ไอ้อันนี้มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
เล่นเซิร์ฟมากี่เซิร์ฟมันก็เป็นทุกเซิร์ฟไปเห็นนะ
ไหนไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เนี่ยใส่โปเกมอนแล้วเนี่ย
เฮ้ย จริงอะ
เออ
แล้วดึงออกอะไม่ได้เหรอ
ดึงออกได้
มันไม่เด้งออกมาเป็น2อันเหรอ
ไม่โหมันคงจะบั๊กละมั้งแหม
มันแลกบัฟกันบางทีมั้งทั้งนั้นอะ
เป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่าคนทำไม่กากขนาดนั้นหรอกพี่ว่า
งอ
คนทำ mod นะไม่ใช่พี่
<laughs>
<laughs> โอเคครับตอนนี้ก็นะครับ เริ่มลงกลับมาลงแบบปกติแล้วนะครับ ฝากแชร์นะครับฝากไลค์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ โอ้โคตรซุปเปอร์ลักซ์
ได้ Water Gem มานะครับ
Water Gem
Water Gem
Gem นี่แปลว่าอะไรครับบอกน้องเลยครับผม
แปลว่าอะไรวะ
Gem แปลว่าอัญมณีโอ้เพชรพลอยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมไม่เก่งอังกฤษพี่
โอ้โหตายแล้ว
ผมตกอังกฤษนะแค่อ่านภาษาอังกฤษได้คล่อง
พี่รู้สึกว่าเองเก่งอังกฤษกว่าใครนะในกลุ่ม
<laughs> บางคำผมก็ลืมบ้างแหละแหม ไม่ค่อยได้ใช้โอ้
โอ้โหเปิดแมปแบบนกแบบนกวันนกไม่ไหวแล้ว
ได้ steel gem steel gem
Steel แปลว่าอะไรครับ
steel ว่าเหล็กฮะ
Gem แปลว่าอะไรครับ
gem ว่าอัญมณีฮะ
มันรวมกันเป็นอะไรครับผม
อัญมณีเหล็กไหลฮะ
<laughs> เฮ้ยตกลงได้ยังไงว่านี่เหล็กจริงเหรอ
ฮะใช่ใช่ใช่ได้ steel gem
ไว้แปลงธาตุใช่ป่ะกายธาตุ
ใช่ฮะ เมื่อกี้ได้น้ำแล้วก็เดินต่อไปนิดนึงก็ได้ไอ้นั่นเลย
ถ้าได้เจมอะครับผม
gem ก็
<laughs> อายมณีอายมณี <laughs> กูจะมืดแล้วอ่ะพี่ต้องยอมตายแล้วเปิดแมปมาไกลมากอ่ะ เฮ้ยพี่เจอทะเลทรายแดงว่ะ
ทะเลทรายแดง
อ้าวไม่ใช่เป็นแค่เกาะทรายแดง
เอา
ลงไปปั๊บแม่งแบบ โอ้นึกว่าจะโชคดี
ดีนะไม่เจอน้ำตาลทรายแดง
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยดูอะสิ
หวานเลย
<laughs> ไม่เคยดูอะสิ
พี่ดูแต่นี่อะไรอะ น้ำตาล นี่ น้ำตาลแดง
น้ำตาลอะไร อ๋อ
เล่นด้วยกันแหละ <laughs> เฮ้ยเฟิร์สพี่เหมือนคุณมันเป็นพี่เจอแบบอุ้ยทรายแดงเลยอะ
สายแดง เอ้ยสายแดงมันมีนี่ มันเป็นที่เกิดของ ตัวอะไรนะ ที่มันกำเนิดเทพอะ
เฮ้ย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 พี่เจอที่เรียกเทพพี่เจอที่เรียกเทพ
อะไรเฮ้ยอะไรตกใจ ใช่เหรอ
เออ
เย่ดีใจพี่
เฮ้ย
ดีใจจุงเบย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดพิกัดดูก่อนครับเดี๋ยวลืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างวาร์ปไว้ตรงนี้นะครับ
ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
แล้วพี่จะกลับบ้านยังไงเฮ้ย
โดดตายพี่
โอ้โหแล้วกลับมาใหม่นะเฮ้ย
<laughs> จะให้ผมไปเอ้ยไปไม่ได้นี่หว่า
มัน
เอาไงอะ
เฮ้ย
จำพิกัดไว้ก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยไปใหม่
เฟิร์สจดไว้เฟิร์สจดไว้
<laughs> เอาว่ามา
พิกัด x 4403
403 y
y 86
y y 86 z
z -502
-502 โอเค
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยที่เรียกไฟเยอร์เว้ยเฟิร์ส
เยี่ยม
เฟิร์สได้ใช้ไฟเยอร์สักทีเฟิร์สบอก
เจอเจอที่ทรายแดงปะ
ใช่
ถ้างั้นทรายแดงมันก็มีอีกตัวหนึ่งเกิดอะพี่ไอ ตัวอะไรนะที่มันเป็นนกเหมือนกันอะ
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พี่เจอได้ไงวะ
ไม่รู้สิ
นี่ฟุกมากเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อผมรู้แล้วพี่เจอได้ไง พี่ขี่โปเกมอนไปเจอ
เออว่ะ
อ่าเห็นไหมความรู้ที่ดีมาก
เออว่ะ มืดมากอะตอนเนี้ย เฮ้ยเจอหมาเจอหมา
พี่มืดมากแต่ผมหนาวมากตอนนี้
อะไรนะ ตอนนี้พี่ต้องหาขนแกะขนแกะไม่มีว่ะ ถ้าจะมาน่าจะลำบากนะ
คือเราต้องการไอ้นี่พี่ คือผมไปเอาไอ้นี่ได้ ไปเอาไอ้ที่ warp อะแท่น warp ที่บ้านได้ รู้สึกที่บ้านยังมีอยู่มั้ง ไม่รู้อาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้
แล้ว warp มาใช่ไหมแล้วมาสร้าง warp ตรงนี้ใช่ไหม
มันแล้วมันจะ warp ไปหาพี่ยังไงแค่นั้นแหละ <laughs> ให้ TP ไปเหรอ
เฮ้ยโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราขอตัดช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้เฟิร์สเนี่ยมาถึงตรงนี้เนาะ เอาละครับผมตอนนี้เฟิร์สก็ถึงแล้วนะฮะคราฟมาด้วยนะครับผมนี้ผมปิด resource pack นะครับน้องบอกบางคนเขาบอกเขาปวดตาโอเคจะเป็นซีรีส์แล้วกันซีรีส์แรกเป็นพิกเซลมอนที่เราจะไม่ใช้ resource pack นะครับนี่เฟิร์สพาทัวร์
ผมไม่ได้ใช้
นี่เฟิร์ส
เฮ้ยขุด
เฮ้ยใจเย็นเขาบอกว่าข้างล่างขุดได้ข้างล่างขุดได้อ้าว
ใช่ข้างล่างขุดได้
ที่ขุดพี่ทิ้งอ้าวพี่ทิ้งที่ขุดไปเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอามาเขาบอกข้างล่างเนี่ยครับผมมีของดีอยู่ไอ้เฟิร์ส
เอ้ยมีไอ้นี่ไงหิน
มีออก
มีมีออฟมัน
อ้าวไม่มีว่ะ
เอาเป็นว่ามันแล้วแต่พื้นที่เปล่าแต่ตอนที่ใน map เก่าอ่ะมันยัง
ใช่ใช่มีใช่ใช่ใช่
พี่ มันมีของน้ำแข็งอยู่
เอาวางที่ warp เฉยเลย
ท่านเรียกมันเท่มากอ่ะ
โคตรเท่
ท่านเรียกไฟมันเท่มากอ่ะ
โอเคเราสร้าง warp ตรงไหนไว้ข้างในนี้เลยไหม
เอ้ยไว้ข้างหน้าดิพี่
โอเคเฮ้ยนัดมานะตกใจแน่นอนนะพี่บอกเลย
ใช่
เฮ้ยแบบโอ้อยู่ทรายแดงอะเนี่ยเราตั้งชื่อว่า น้ำตาลแดง
ทรายแดง น้ำตาลแดง
น้ำตาล
<laughs> ภาคหนึ่งภาคสอง
แดงสอง
<laughs> น้องหมอดเดี๋ยวผมไปเปิดดูพี่
น้ำตาลแดงสองครับ
<laughs> น้ำตาลแดงสองนะ
เฮ้ย ถือว่า part นี้ประสบความสำเร็จอยู่นะบินเปิด map แล้วมาเจอของเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงแบบเราจะไม่มี map อะไรให้มาเล่นอะไรมากมาย
เฮ้ยโซลาร์เฟิร์สโซลาร์เร็วเฟิร์สล่างสาม
เดี๋ยวพี่จะบอกว่าผมไม่มีไอ้นั่นอ่ะ
มาเอา เฮ้ยพี่เจอตัวพี่อยากได้ด้วยนี่ตัวเนี้ยอู้ที่เล่นในพี่เล่นในพิกเซลมอนบ่อยในเนี่ยในสามเด็ดบ่อยอุ้ยนี่มันแหล่งโซลาร์ อุ้
อารอนอารอนอารอนไม่ใช่โซลาร์
ย นี่
เฮ้ยต้องให้พี่นัทแล้วแหละ
นัดโอ้โหนัดชอบแน่แหล่งเนี้ยนัดบอกโอ้โหหวานหมูหวานหมูนัดบอก
โอ้ย เอ้ยไอ้นี่ก็มีนี่ว่ะพี่เบลดัมอ่ะไอ้แมงมุมอ่ะ ร่างแรกของแมงมุม
เฮ้ยพี่ว่าไอ้นัดชอบเฮ้ยมังกรขอ
เฮ้ยมังกรพี่มังกร ผมไม่มี ผมไม่มีบอลพี่จะรีบทำไม
พี่ขอพี่อยากได้
เล่นบอลด้วย
นี่ครับผมบอกเลยว่าเป็นสามตัวนี้ครับที่ผมอยากได้มากหนึ่งครับ มังกรครับผมสองแล้วก็ตัวเนี้ยไอเฟิร์สตัวเนี้ยน้องไอตัวเนี้ยตัวที่มันเป็นก้ามปูอ่ะ
แมงมุมเหรอ
นั่นแหละที่พี่อยากได้มากสามตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยฟินฟิน เฮ้ย นี่มันแหล่งนี้เราไม่เคยมากันเลยอ่ะคือแบบหาไม่เจออ่ะ
มึนๆเลย เราหาไม่เจอในนู้นไงเอ้ยปาบอลใส่อักรอนแล้วมันแตก <laughs>
แต่ว่าอาร์ครอนนี่แข็งมาก
อักรอนมันแข็งมากอะ
เฮ้ยมังกรจับยากครับ
ปาบอลใส่แล้วแตกเลย
part นี้อย่างน้อยเราก็ขอให้ได้เจ้ามังกรก็ยังดี เฮ้ยพี่ว่านัดฟินมากอะถ้านัดไปอยู่ตรงเนี้ยพี่เชื่อเลย
อืม
คือแบบนัดบอกอยากเลี้ยงกับตัวนี้ไงนัดมันบอก
ใช่ใช่
โอ้โห
ผมว่าที่นี่มันต้องเป็นแหล่งเกิดแน่เลยพี่แปลว่าเดี๋ยวมันต้องมีอีกเยอะ
ใช่ใช่
เรารอหาได้เลย
พี่จะจับได้ปะเนี่ย
บอกแล้วให้ย้ายมาอยู่นี่พี่เป็นไงล่ะ ไหนจะมีไอ้นั่นเกิดอีกอะไอ้โปเกมอนเทพอะอีกตัวหนึ่งอะ
เออใช่ใช่
เราต้องอยู่จนกว่ามันจะเกิด
ใช่แล้ว
แตกอีกแล้ว <laughs> โอ้ยบอลแตกกับมันสองรอบแล้ว
ฟินบอกเลยครับเหมือนค้นพบอะไรใหม่ๆ
ใช่ครับผมฟินเลยครับ
เอาได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเฮ้ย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 ถ่ายรูปให้นัดดูดิถ่ายรูปให้นัดดูดิเนี่ยแรงเนี่ยแรงเนี่ยเฟิร์สถ่ายให้นัดดูเฟิร์สเนี่ย
ชุบ
เออ
F2 ถ่ายเรียบร้อย F2 ถ่ายเรียบร้อยวันหนึ่งนะหากัน หาแบบจังหวะเยอะๆดีกว่าเดี๋ยวหาพื้นที่เยอะ
เมื่อกี้เยอะแล้วมา
ๆเฮ้ยพี่บอสมังกรตัวหนึ่งพี่เฮ้ยสองตัว
ไปเอาเลยเฟิร์สเฟิร์สไปเอาเลยเฟิร์สเฟิร์สเอาเลย
สองตัว พี่เอาพี่จับผมไม่มีบอล
บอลพี่
บอลแตกหมดแล้ว
เอา เฮ้ยมันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
โอ้ย
ย
พี่บอสตัวตรงนี้ตัวหนึ่งเอาหายไปแล้ว
ปินเนี่ย มันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วนะ
แล้วก็ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งพี่ตัวใหญ่ด้วย
เอ้ยมันจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรา ถือว่าคุ้มกับการเปิดแบบใหม่
เรา ไม่ต้องขี่พวกไอ้นั่นอีกแล้วเราไม่ต้องขี่พวกลิซาดอนอีกแล้วเราขี่มังกร
ถือว่าคุ้มสำหรับการเปิดแบบใหม่
เอ้ยเราขี่มังกรแล้วครับ
พี่มังกรว่ายน้ำอ่ะ
พี่ว่าตัวเนี้ยพี่บอกเลยว่าเรามีกันทุกคนอ่ะอันนี้ปล่อยไปเถอะ
มังกรพี่มังกรตัวพี่อ่ะลงน้ำไปแล้ว
พี่ว่าเราปล่อยเถอะพี่ว่าเราปล่อยไปเถอะนะครับเอาเฮ้ยโอ้ตายเลย
โอ้ยมังกรมันโหดมาก
เออโหดโคตรโหดอ่ะ
อย่าดูถูกนะมันเทพนะตัวเนี้ย
ใช
มัน่เทพมากนะไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นโปเกมอนเทพนะมันเทพมากนะ
ใช่มังกรลงน้ำไปแล้วครับ
มังกรลงน้ำ
มังกรว่ายน้ำครับ
มันบินไม่ได้พี่มันเลยต้องว่ายน้ำ
มันบอกว่าเปล่าฉันคือมังกรครึ่งบกครึ่งน้ำ
เกลาดอสแล้วนะ
เฮ้ยโดนด้วย
โคตรแม่นบอกเลย แม่นยิ่งกว่าจับวาง
เฮ้ยเอา ไป ฮึบ เอาลงน้ำแล้วปลาลำบากตอนนี้ ฮึบ
<laughs>
ฮึบ
เทรลเทรลเทรล
พออยู่ในน้ำปั๊บเราจะปลาได้ง่ายขึ้นเอ้ามันลงไปเรื่อยๆว่ะเอ้า
ลงไปเรื่อยๆมังกรบอกไม่ไหวแล้วหมดแรง
เฮ้ยมังกรมันตายลงน้ำมันจะตายนี่หว่าใช่ปะ
ไม่รู้สิน่าจะลดเลือดน่าจะเลื่อนลดอยู่แหละ
เรือเราก็จับครับผม ยิงมังกรเลือดน้อย
มังกรเล่นนะ
เรายิ่งจับได้ง่ายขึ้น
โอ้ยพี่
ฮะ
ลาพัดเต็มเลย
มังกรเพิ่งตาย
นี่มันแหล่งรวมโปเกมอนนี่หว่า
เออว่ะ
ลาพัดก็มา ใกล้ๆกันเลยลาพัดแบบเป็นฝูงเลย
เฮ้ยนี่มันมังกรน้ำแน่เลยเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่มังกรน้ำไม่ใช่มันเป็นธาตุมังกรปกติ
ดูแล้วแต่มันอยู่ในน้ำไงมันเป็นมังกรน้ำแล้ว
<laughs> ยอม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 
โอเคถือว่า part นี้นะฮะ จบคลิปไปดีกว่า
ใช่
ถือว่าอะไรครับเราเจอแหล่งสวรรค์ของพวกเราเลยก็ว่าได้ นะฮะเดี๋ยวผม
อืม
part ต่อไปผมมาจับตัวข้างหน้าให้นะครับผม โอเค
เป็นแหล่งที่แบบ พี่นัทชอบไปบ่อยเลยครับผม
อ๋อแหล่งเนี้ยนะครับโอ้โหเยอะมาก เดินไปทางไหนก็เจอครับ โอเคผม
ใช่ประมาณ
ไว้เจอใหม่ part หน้าผมอย่าลืมไปกด subscribe ช่องน้องเฟิร์สด้วยอยู่ใต้ description แล้วนะครับจะ 30,000 แล้วนะฮะ 20,000 แล้ว
25,000พี่25,000
นะครับผมรีบไปติดตามเฟิร์สด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอใหม่ part หน้าครับผมกับ Minecraft Pixelmon นะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมนะครับผมกดดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับผมโอเคผมต้องจากไปแล้วจริงๆแล้วสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย